เทเลยละกิ๊ก เทเลยเทที่พื้นเลย
แต่ประสบการณ์ของเมื่อวานแล้ว
ครับก็สัปดาห์นี้กระทรวงมหาดไทยนะครับกำหนดให้เป็นสัปดาห์แห่งการรณรงค์ความปลอดภัยบนทางข้าม ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยได้มีการเตรียมการในเรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นการผนวกโครงการ 3 โครงการเข้าด้วยกัน นะครับอันแรกก็คือสัปดาห์รณรงค์ บนทางข้ามความปลอดภัยบนทางข้าม อันที่2เนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีนโยบาย Smart Safety Zone แล้วก็ทางเทศบาลเมืองกาญจนบุรีเองก็มีการทาสีทางม้าลายนะครับ ซึ่งเป็นทาสีในรูปแบบของ LGBT นะครับ ซึ่งก็เป็นการแสดงออกว่าจังหวัดกาญจนบุรีเราเนี่ยยินดีที่จะต้อนรับบุคคลทุกประเภท ทุกแหล่งนะครับ ที่จะมาท่องเที่ยวในจังหวัดกาญจนบุรี นะครับ ซึ่งก็เป็นโครงการที่ทางเทศบาลเมืองทำร่วมกันทั้ง ทุกจุดทางม้าลายทั้ง 37 จุดนะครับสำหรับเป้าหมายของเรานั้นจะดำเนินการกันต่อเนื่องนะครับทุกๆเดือนทุกๆเดือนซึ่งได้มอบหมายมีการประชุมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งการรณรงค์นี้จะเน้นการดำเนินการในความปลอดภัยของทางโรงเรียนก็คือน้องๆนักเรียนที่เป็นอนาคตของชาติเนี่ยนะครับเราก็มีการตั้งเป้านะครับให้มีการสำรวจว่าปัจจุบันยังขาดทางม้าลายหรือโดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้จุดสัญญาณต่างๆเนี่ยมีอยู่ที่ใดบ้างนะครับในปี 65 นี้เราตั้งเป้าว่าทุกโรงเรียนนะครับจะมีเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับจะมีเส้นทางที่ปลอดภัยแล้วก็ การทางข้ามต่างๆเนี่ยจะมีความปลอดภัยในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโรงเรียนด้วยกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้เฉพาะดำเนินการเฉพาะทางข้ามนะครับรถนักเรียนต่างๆที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็มีการขึ้นทะเบียนกันอยู่แล้วก็จะเน้นเรื่องของการขับขี่ปลอดภัยนะครับการให้ เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเรื่องของการให้ทางนะครับผู้ขับขี่ก็ให้ทางผู้ข้ามทางม้าลายข้ามถนนก็ข้ามตามจุดที่กำหนดก็จะช่วยให้มีความปลอดภัยมากขึ้นครับ เราก็หวังว่านะครับเรื่องของจิตสำนึกเนี่ยนะครับเรื่องของการขับรถ นะครับซึ่งเราขับรถอย่างปลอดภัยไม่ต้องรีบร้อนนะครับเห็นใครข้ามถนนก็เหยียบเบรกให้ทางนะครับเราก็เผื่อแผ่แบ่งปันกันเราจะเน้นเรื่องการสร้างจิตสำนึกโดยการให้ทางให้ความปลอดภัยนะครับอันนี้คือจุดหมายของจังหวัดกาญจนบุรีเราครับ
อันนี้เป็นแค่เพียงโครงการนำร่องนะฮะ ปัจจุบันเทศบาลเมืองเนี่ยได้ผ่านงบประมาณเพื่อจะ ทำสีเทอร์โมนะฮะทั่วเขตเทศบาล โดยเส้นเมนก็ตั้งแต่หน้าวิสุทธรังสีไปถึงโรงแรม ศรีเมืองกาญนะฮะในเฟสแรก นะครับก็เพิ่งผ่านงบประมาณไปเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ครับครับอันนี้นำเรียนอย่างนี้ครับเนื่องจาก การตีเส้นจราจรครั้งนี้เนี่ยนะครับเราใช้เป็นสีรุ้งนะครับซึ่งเมืองกาญเนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะฮะ เราก็เลยอยากจะแสดงว่าสีอันนี้แสดงถึงความหลากหลายทางเพศก็คือ LGBT ต้องการให้ประชาชนทั่วประเทศรวมถึงชาวต่างชาติเนี่ยนะครับ ให้รับรู้ว่าเมืองกาญเรายินดีต้อนรับทุกเพศทุกวัยนะครับ แล้วก็คิดว่าการตีเป็นสีรุ้งเนี่ย จะเกิดประโยชน์มากกว่าสีขาวเนื่องจากจะเด่นขึ้นนะฮะแล้วก็จะป้องกันอุบัติเหตุได้ดีขึ้นครับ